สวัสดีท่านชาวลัคนาราศีกุม สำหรับในเดือนกันยายนนี้นะครับ ดาวที่โคจรเนี่ยจะทำมุมต่างๆและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างต่อชาวลัคนาราศีกุมนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมซึ่งมีดาวพระเสาร์นะครับ กุมลัคนาท่านมาอยู่นานแล้ว ดาวพระเสาร์นั้นก็มาจากเรือนวินาศด้วยและเรือนเดิมก็เป็นเรือนเกษตรในตัวตนท่านเองนั่นแหละครับดังนั้นจึงไม่ค่อยน่ากลัวอะไรเท่าไหร่ ยกเว้นว่า ปีอายุจรทักษาท่านแล้วพระเสาร์ไปตกกาลกินีจรนะครับ อันนี้จึงค่อนข้างที่จะมีผลกระทบไปในทางเสียหายมากกว่านะครับ ทีนี้ดาวพระเสาร์ในเดือนนี้มีพลังแรงมากเพราะเนื่องจากว่าได้รับอิทธิพลจากพระอาทิตย์ นะครับดาวพระอาทิตย์จึงทำให้ในเดือนนี้ท่านตัวตนท่านนี่ก็มีความโดดเด่นนะครับโดดเด่นในเรื่องอะไรบ้าง เรื่องงานสังคมอันนี้ดีนะครับ การปรากฏกายในที่ต่างๆรวมกันทั้งถึง โดดเด่นทางด้านการงานอาจจะมี งานที่ ได้รับมอบหมายมากขึ้นจากความเชื่อถือของผู้บังคับบัญชาหรือจากคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยให้ความเชื่อถือท่านมากขึ้นนะครับจึงทำให้ในเดือนนี้ท่านมีความหมกมุ่น อยู่กับการวางแผนงานการตระเตรียมงานการแก้ปัญหางานนะครับหลายๆอย่างลงไปในรายละเอียดจนกระทั่งบางครั้งเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสดใสขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันเป็นผลของกิจกรรมในตัวท่านนะครับมีภาระมากขึ้นก็เท่านั้นเองนะครับ แต่ไม่ได้เป็นเชิงว่า เครียดเสียหายอะไรไปนะครับท่านอาจจะมีความ วิตกกังวลนะฮะคิดจนเกิดความกังวลนะฮะ ทางด้านการงานทางด้าน สภาพสังคมที่จะดำเนินไปรวมกระทั่งถึงสภาพการเงินเพราะดาวไปสัมพันธ์กับดาวการเงินด้วยนะครับ แต่ในเดือนนี้ก็ถือว่า มันเป็นดาวที่มี พลังนะฮะมันทรงพลังและมันมีคุณภาพท่านก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีแต่อาจจะทำให้จิตใจท่านหม่นๆไปนิดนึงก็เกิดจากอิทธิพลของดวงดาวนะครับ อย่าพึ่งท้อถอยนะครับความสำเร็จรออยู่ครับ มาดูทางด้าน การเงินนะครับการเงินของท่านนี่นะครับดาวพระพฤหัส นะเป็นเจ้าเรือนเกษตรการเงิน เดินโคจรไปยังราศีเมษเป็นภพสหัชชะนะครับ แต่ว่าของท่านเนี่ย มันเป็นอุดมเกณฑ์และดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยถือว่าให้ผลดีนะครับดาวประจำตัวท่านก็ไปประกบคู่อยู่ด้วยกันคือดาว พระราหูนะครับได้ตำแหน่งเทวีโชค ถ้าท่านเป็นผู้หญิงท่านก็ไปอ้อนๆ แฟนซะเดี๋ยวก็ได้ตังค์นะครับ ทีนี้ดาว คู่นี้รวมกันอยู่เนี่ยนะครับก็ส่งผลนะครับให้ท่านเนี่ยสามารถหาเงิน จากการติดต่อเจรจานะครับจาก ไปยังที่ต่างๆ ไปขุดค้น เขาเรียกว่า ขุดทองตามที่ต่างๆได้แต่อาจจะไม่ต้องเดินทางไปเองนะสมัยนี้มีวิธีการขุดอาจจะใช้เครื่องมือสื่อสารอะไรเงี้ยนะครับนั่นหรือบางคนเนี่ยเขาเรียกว่า หมดหนทางแล้วลองไปหยิบยืมญาติพี่น้องนะครับญาติพี่น้อง หรือเพื่อนๆในวัยเดียวกันนะครับ ก็ อาจจะแก้ปัญหาของท่านได้นะครับ แต่อย่างไรก็ดี ในเดือนนี้มันยังไม่ได้มีความสาหัสสากรรจ์ทางด้านการเงินว่าจะมีปัญหาเสียหายมากแต่ก็ทำให้ท่านคุ้นคิดซึ่งการร่วมหุ้นลงทุนใดๆเนี่ยก็จะได้มาบ้างถึงแม้ อาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นักในเดือนนี้แต่ก็การเงินก็ยังพอคลี่คลาย ปัญหาลงไปได้นะครับแต่ถามว่าโดดเด่นไหมยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควรนักนะครับ สำหรับเรื่อง ความรักนะครับดาวความรักโคจร เข้าภพอริแต่ดาวปัตตนิได้ตำแหน่งเกษตร นะครับ ก็เรียกว่าคู่ของท่านเนี่ย ช่วยกิจการงานได้ดีนะครับเป็นที่ปรึกษาดูท่าทางจะมีเป็นหลักดีทีเดียวนะครับ สัมพันธ์กับดาวพระพุธนะครับพระพุธก็หมายถึงว่างานอะไรที่ท่านจะต้องการตัดสินใจ นะครับ ที่มันสุ่มเสี่ยงกับความ สำเร็จกับความเสียหายเนี่ยท่านสามารถปรึกษาคู่ของท่านได้นะครับเดือนนี้คู่ของท่านก็มีความปราดเปรื่อง ทางด้านประสบการณ์และวิธีคิดสามารถช่วยเหลือท่านได้ดี ความรักของชาวราศีกุมในเดือนนี้มันเหมือนกับเป็นลักษณะของคู่ คิดคู่ปรึกษากันมากกว่านะมันไม่ได้มีเชิงหวานแหววเท่าไหร่เพราะว่าอารมณ์ของความหวานแหววนั้นมันไปตกในบาในภพที่เป็นทุกสถานภพดังนั้นมันอาจจะทำให้ย่อหย่อนลงมา ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ดีอย่างคือดาวพระอาทิตย์เนี่ยมันโคจรไปเป็นชุด นะฮะ คู่ของท่านเนี่ยเวลาเข้ามาอยู่ในภพการเงิน นะตั้งแต่ไล่ไปตั้งแต่ราศีมีนตั้งแต่อุจจาวิราชจนขึ้นมหาอุดไปอุจจาพิมุขต่อไปถัดไปเดือนเป็นราชาโชคถัดไปอีกเดือนเป็นมหาจักรมาปัจจุบันนี้เป็นเกษตรและหลังจากกลางเดือนไปแล้วก็จะหลุดพ้นนะครับกลางเดือนไปแล้วก็จะมีความเบาๆหน่อยนะครับจากความใกล้ชิดเดือนนี้จะคู่จะใกล้ชิดกันดีสนิทสนมกันดีไปไหนไปกันนะครับแต่พอกลางเดือนไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่ม มีระยะห่างมากขึ้นอาจจะเกิดจากความยุ่งเรื่องงานกันทั้งคู่อะไรนะครับความช่วยเหลือต่างๆก็จะ ลดลงนะฮะครับ ดังนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกเป็นช่วงสำคัญนะครับถ้าท่านมีอะไรรีบปรึกษานะครับใช้วิธีการสื่อสารที่ ที่ดีต่อกันนะครับก็จะเกิดมรรคเกิดผลได้นะครับอย่าลืมปรึกษาคนใกล้ตัวเพราะคนใกล้ตัวของท่านเนี่ย สามารถช่วยเหลือท่านได้อยู่แล้วนะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในเดือนนี้ในการทำงานมีความเข้มแข็งนะครับ ถึงแม้ดาว บาปเคราะห์จะกุมท่านอยู่เนี่ยก็อย่าไปเพิ่งไปตึงเครียดกับมันลดทอนความตึงเครียดลงไปบ้างเมื่อท่านพอทราบการโคจรของดวงดาวอยู่แล้วเพราะว่าความสำเร็จนั้นรอท่านอยู่นะครับ แล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ